ดานโนจะสวนเร็วครับดานโน เหลียงเขาหาเสาแรกมองไม่มีใครแบบโอ้ ตรงนี้ว่าก็น่าจะอีกหนึ่งเหลืองแหละครับโอ้โห ยามาโมโต้
ครับ ยามาโมโตะเองก็ไม่มีทางเลือกแล้วครับโอ้โหเนี่ย เจอดาโนเซียกาแตะหนีดื้อๆเลยนะครับดูครับแตะหนีแล้วยก ตั้งขาขวางไว้ครับฮิโรกิยามาโมโตะพอขวางเสร็จเจ้าตัวก็รู้เลยครับ โดนเหลืองไป2คนแล้วนะครับฝั่งโอสถคนแรกเป็นลาซัสคาอิมบี้คราวนี้เป็นยามาโมโตะบ้างแล้ว ฟรีคิกระยะแบบนี้เนี่ย น่าสนใจครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เหลี่ยมซ้ายของมาริโอยูรอฟสกี้นะครับ
ดูว่า
แต่จักรพันธ์เนี่ยก็ปีนี้ก็มาเหมือนกันครับ
จักรพันธ์
ท่าแบบโรนัลโดมาเลย
ดูผมจะทองอีกหรือไม่นะครับ อ๋อจะทองครับ
ทองครับทองครับ
<laughs> วันเจออาร์มี่ทองต้นเกมแต่ <laughs> ท้ายเกมดำเลย <laughs> ครับจักรพันธ์ กำแพง3คน ไม่สูงเท่าไหร่ด้วย สัญญาณมาอันนั้นเล่นครับเล่นตูดแล้วโขกโอ้โห 1-0 ดูแล้วเป็นลีควางชอนครับโฉบมา
นาทีที่ 9 ครับ SCG เมืองทองขึ้นนำแล้วครับ1-0โอ้โหลูกนี้เด็ดจริงๆครับเจ้าบ้าน เพียงแค่ 9 นาทีแรกครับพวกเขาได้ประตูขึ้นนำแล้วครับ โอ้โขกแบบเต็มหน้าผากเลยครับลีกวางชอนครับ เป็นประตูแรกของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้นะครับ ในเกมลีก ดูครับจังหวะปั่นของอัดนันโอ้โหโถมมา ใส่เต็มๆครับดูครับบอลโค้งแล้ว แรงบวกเข้ามาใส่หน้าผากของลีกวางชอนครับคนที่ยืนอยู่นั้นยามาโมโต้ครับ1-0ครับ9 นาทีแรก SCG เมืองทองขึ้นนำครับ
ก็ให้เห็นในหลายหลายมุมหลาย การเข้าทำนะครับ
ครับ
การ โขกจังหวะนี้ของลีควางชอนแล้ว